สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่เราซื้อมา แล้วก็มีของบาร์บี้ แล้วก็มีของเล่นนะ เราไปดูกันเลย นี่นะคะ เป็นของของเราเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นของเล่นนะ ราคาห้าบาทค่ะ อันนี้ไม่ได้ปล่อยนะ อันนี้มารีวิวให้ดู นี่ ห้าบาท เป็นอะไรที่เขาเล่นกันนะ ก็สนุกเนาะ เราก็อยากชี้แล้วก็ไปเลย นี่ อันนี้ก็จะมีสีขาว และนี้ก็เป็นสีส้ม สีแดง เอ๊ะเดี๋ยวสีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มีสีเขียว สีขาว สีส้ม สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง นี่นะคะมันก็เล่นกัน ปรับได้ด้วย เป็นแบบนี้ ยากมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นที่หลังนะคะ เราก็ไปเล่นอย่างอื่นกัน จิ๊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  รีวิวของอย่างอื่นก็ จะเป็น ของของบาร์บี้ของสุดท้ายเราซื้อมาสองอย่างซื้อขนมหนึ่งอย่าง นี่ ตอนแรกก็จะมีถาดสีขาวนะคะ แต่ว่าถาดสีนี้ใหญ่นะ ก็เลยซื้อถาดสีนี้มา เป็นลาย เส้นด้วยนะคะ ลายเส้นหรือลายเส้นเขาเรียกกันยังไง นี่เขามีตรงนี้ นี่ เห็นหรือเปล่า เป็นลายเส้นหรือลายเส้นก็ไม่รู้อะเนี่ย ไอ้ค่ะเรามาแกะกันเลยว่ามีอะไรมั่ง โอเค โอ้ my god ห้าบาทนะคะ ห้าบาท ก็จะมี อย่างแรกก็จะมีช้อนค่ะ แล้วก็ ส้อมค่ะ ลายเขาสวยมากเลยอะ ใช่ เหมือนช้อนจริงๆ ส้อม แล้วก็มีดค่ะ อุ้ยเจ็บ แล้วมีดเรามีหลายอัน แล้วก็มีถาด นี่เราก็แกะให้ดูลายเส้นนะคะ เดี๋ยว นี่ <laughs> มองไม่เห็น โอเค เราต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วกดติดตาม กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกันด้วยนะ